ครับวันนี้ผมมาพูดคุยกับกุมารดำ เพราะว่าได้ทราบข่าวมีกระแสมวยคู่นี้ขึ้นมา คือเป็นการพบกันระหว่างกุมารดำจะเจอกับอ๊อดเคโอ พอพูดถึงคู่นี้ขึ้นมาต่างทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ เป็นผู้สื่อข่าวแล้วก็เป็นพิธีกรผู้บรรยายมวยที่แฟนมวยรู้จักกันเป็นอย่างดี เอ๊ะจะมาเจอกันได้ยังไง พอคนนั้นคนนี้พูดไปพูดมาปุ๊บมันก็มีกระแสขึ้นมาเรื่อยๆอยากดูกันจริงๆ ตอนนี้อยู่กับกุมารดำสวัสดีครับกุมารดำครับ
สวัสดีครับพี่ป๋องครับโอ้ปกติสัมภาษณ์แต่นักมวยใช่ไหมพี่
อืม ครับผม
เออ
ลองมาสัมภาษณ์นักข่าวดู
สัมภาษณ์กันเองตอนนี้
ครับผม แต่ว่าดูจากรูปร่างตอนนี้ดู พอเริ่มเป็นข่าวมานี่เริ่มฟิตแล้วเหรอครับหรือยังไงฮะ
<laughs> ไม่ผมทำร่างกายมาต่อเนื่องพี่ป๋องคือเราออกกำลังกายอยู่แล้ว
อืม คือหมั่นไส้มาต่อเนื่องหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ไม่ไม่ไม่ไอ้เกี่ยวกับหมันไส้คือช่วงโควิดเนี่ยเราต้องดูแลร่างกายให้แข็งแรงเลยพี่เพื่อสู้กับโรคภัย
ครับ อืม ครับ อืมอืม อ่าเอาเอาถามถามอย่างนี้ดีกว่าครับอ่ามันมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นหรือเปล่า ระหว่างอ๊อดเคโอกับกุมารดำที่เคยทำงานร่วมกันที่เคยอยู่ด้วยกันนี่ผมถามถามแบบคนที่ไม่รู้อะนะ
อืม คือเรื่องความขัดแย้งผมว่ามันไม่ขัดแย้งแต่เกิดจากความไม่เข้าใจกันมากกว่า
อืม
คือเราก็ไม่มีโอกาสที่จะคุยกับเขาแบบตรงๆอ่ะ
อืม
ยังไม่มีโอกาสคุยกัน
มีแต่อ้อมอ้อมอ้อมทางผ่านผ่านผ่านทางสุภาพสตรีหรือสุภาพสตรีแล้วก็โซเชียลโซเชียลอะไรอย่างนี้
อ่าอ่า ทางโซเชียล เออ อ่าใช่ใช่
ก็เลยรู้สึกว่ามันมันมันก็ยังไม่ได้คุยกันจริงๆจังๆแล้ว
ถูกต้องครับ
ต้องโทรเลขหากันเหรอครับ หรือว่าต้องส่งอะไรหากัน
<laughs> ส่งนกพิราบไป
อ่าแล้วทำไมไม่โทรคุยกันล่ะครับหรือยังไงฮะ
คือก็ยังไม่ได้มีโอกาสคุยกัน
ก็จะใช้วิธีใช้กำปั้นคุยกันก่อนแล้วค่อยมาจูบปากกันดีกว่าไหมอย่างเงี้ย
อ่าคือมันไม่ใช่อย่างนั้นพี่ป๋อง
ครับ
คือไอ้ไฟที่จะเกิดขึ้นเนี่ยไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่านะ
ครับ อ่าฮะ
คือผมก็ได้ข่าวมาเหมือนกัน
ครับ
นะครับว่าเฮ้ยอยากมีคนอยากจะจัดผมกับคุณออสเนี่ยต่อยกันเพื่อสร้างสีสันให้กับวงการ
อืมอืมอืม อืม
นะเพราะว่าเราก็เป็นผู้สื่อข่าวเป็นกระบอกเสียงของวงการมวยอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วทั้งคู่เนี่ยไม่เคยต่อยมวยเลย
อ่าฮะอ่าฮะ
ผมกับออสเนี่ยเคยแข่งกันก็คือปิงปอง
อ่าฮะ
เล่นกันเป็นประจำอันนี้แข่งกันประจำเลยนะ
อ่าแล้วแล้วสนุกเกอร์สนุกเกอร์นี่ออสออสเคโอนี่แม่นมาก
ช่วงที่ทำงาน โอ้สนุกเกอร์ผมไม่สู้มันเลย
ครับ
ออสนี่ต้องบอกว่าเบอร์ต้นๆเออแต่ผมบอกว่าให้มาต่อยมวยกันเฮ้ยทั้งคู่ไม่เคยต่อย
ครับ เออ แล้วทั้งคู่ไม่เคยต่อยกันก็จริงแต่ว่าทั้งคู่อยู่ในวงการมวยแล้วก็เป็นทั้งพิธีกรเป็นทั้งผู้บรรยายมวย
ใช่ ถูกครับพี่ป๋อง
ออกทีวีถ่ายทอดสดคนรู้จัก
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะสร้างกระแสให้วงการมวยก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทั้งคู่จะมาต่อยกันจริงๆอยากมีความอยากมากเลยท่า
ใช่ผมก็เชื่อว่าถ้าไป คือเราอะเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายอยู่แล้วพี่ป๋องไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่คือเด็กๆเนี่ยผมเป็นนักเทนนิส
ครับ อืม
ผมแข่งตั้งแต่อายุสิบสองขวบอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าก็ออกกำลังกายแข่งกีฬาตลอด
อันนี้กำลังจะขู่ใช่ไหมว่าเป็นนักกีฬามันอะไรเงี้ย
ไม่ คือเราชื่นชอบในการออกกำลังกายอยู่แล้ว
อ๋อครับครับ
คือเรามาทำมวยเนี่ยพี่ป๋องผมก็ พยายามศึกษานะแต่ไม่เคยต่อยจริง
อืม
คือศึกษาเพื่อเอาข้อมูลเนี่ยมาบรรยายเกม
อืม
เรารู้ว่าไอ้นักมวยคนนี้มันออกอาวุธยังไงต่อยแบบไหนถูกหลัก
คือ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอพวกเองสองคนถ้าเกิดได้ต่อยกันจริงพอพอต่อยกันจริงเสร็จปุ๊บคราวนี้โดนนักมวยด่าคืนแล้วบ้างนะ
อ่าทำไมไม่เดิน
<laughs> ทำไมไม่เดินทำไมไม่เดิน
ใช่
คือก็ต้องเรียนคุณผู้ชมนะครับผมเนี่ยเป็นพี่เป็นพี่ใหญ่ว่างั้นเถอะแล้วก็น้องรักทั้งสองเลยทั้งออสเคโอก็รักกันนะครับแล้วก็กุมารดำก็รักกันเพียงแต่ว่าถ้าเกิดอยู่กับกุมารดำก็จะไม่พูดถึงออสเคโอถ้าเกิดอยู่อยู่กับออสเคโอจะไม่พูดถึงกุมารดำแต่ว่าก็เชื่อว่าทั้งคู่เองอ่ะไม่ได้มีอะไรต่อกันหรอก
ครับ อ่า อ่า ใช่ครับ
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดคู่นี้ได้ชกกันจริงมันก็จะเป็นกระแสในวงการมวยนะเพราะว่าช่วงนี้ ต้องต้องยอมรับว่าวงการมวยของเราก็ซบเซาจากเรื่องของโควงโควิดทุกอาชีพมันก็ลำบากกันหมด
ครับ
ถามกุมารดำตรงๆเลยว่าถ้าเกิดมี fight dream fight ขึ้นมาเนี่ย กุมารดำพร้อมที่จะชกกับออสเคโอไหม
คือถ้าผู้ใหญ่ confirm มาผมก็พร้อมนะ
ครับ
เพราะว่าเราทำร่างกายออกกำลังกายมาตลอดนะพี่ป๋อง
อือฮึอือฮึ
คือแค่ขอไปปรับ basic ในการต่อยมวยคือรู้หลักที่แท้จริงในการต่อยได้ฝึกซ้อมจริง
อือฮึ ถ้าเกิดเลือกได้นี่ระหว่างมวยไทยเต็มรูปแบบกับมวยสากลอยากจะเลือกอะไร
ๆสำหรับผมนะ
ครับ
ของผมได้ได้หมดเลยทั้งสองอย่าง
ได้หมดเลยเหรอ
ใช่ <laughs> คือเราก็อยากลองอ่ะพี่ป๋อง
นี่นี่รู้สึกว่าจะเกทับบับแหลกกันน่าดูเลยนะ
ไม่ไม่ คือเราอยากอยากลอง
อือฮึ
อย่างเราภาคมวยพี่ป๋องโอ้โหนักมวยต่อยมันก็สนุกอ่ะ
ครับ อ่าฮะ
เราชอบอยู่แล้วด้วย
โอ้ถ้าเกิดต่อยเองน่าจะมันเนาะ
เออก็อยากอยากรู้นะกติกาเอาสักสามยกก็พอ
นะครับ สามยกก็พอคือจะมวยไทยก็ได้นะครับมวยสากลก็ได้
เออ ครับ อืม
แต่ผมก็ทราบจากทางออสเคโอมาเหมือนกันว่าเออถ้าเกิดคือเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าถ้าเกิดเป็นมวยสากลนี้เขาจะถนัดกว่า
อืม ใช่ใช่
นะครับเพราะว่าออสเคโอเขาจะได้ช่วง
ครับ
นะครับแล้วออสเคโอเองก็ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มมีซุ่มซ้อมมานะซุ่มซ้อมมานะ
อ่า ซุ่มซ้อมซุ่มซ้อม
ดูเหมือนไฟนี้จะเกิดขึ้นมาจริงๆจังๆได้ยินข่าวเหมือนกันว่าเอ๊ะทางทางทางเสี่ยหนึ่งสิงห์มาวิน
ครับ
ดูแลในเรื่องของสถานที่ฟิตซ้อมเปิดค่ายมวยสิงห์มาวินมูลค่าร้อยล้านเนี่ยให้กุมารดำไปซ้อมเลย
ครับ อ่า โอ้ผมนี่เล็งเลยเทรนเนอร์แวฮามะ
เด่นเก้าแสน
โอ้ยใช้ชีวิตนี่ผมดำเนินรอยตามเลย
มีเมียหลายคน
เมียสี่เต็มโควต้ามาดิ
ครับผม ครับผม
<laughs>
เมียสี่คน
เออ
นะครับแล้วก็เป็นแชมป์โลกแชมป์โลก
ใช่ครับไอดอลเลยครับคือบางบางม้าเนี่ยเด่นเก้าแสนสรีระก็จะใกล้ๆผม
อืม อ๋อเด่นเก้าแสน อืมครับ อืมอืม
คงจะรู้วิธีในการปรับ
ครับครับ
นี่
อ่าวิธีชกว่าเอ้ยคนตัวเล็กจะชกยังไง
ครับ ครับ
อ่า
อ่าผมว่าน่าจะน่าจะถูกจริตกับผมไง
อืม
โชว์กล้ามหน่อยฮะ
อ๋อเหรอครับ
อ่า
เอ่อโทษทีนะฮะขอขอขออนุญาตดูรูปร่างหน่อยได้ไหม
ครับ คือก่อนหน้าเนี่ยเมื่อประมาณเมษาผมหนักเจ็ดสิบเก้า
ครับผม
ตอนเนี้ย
ครับ
ตอนนี้เหลือหกสิบห้า
อื้อหือ
เจ็ดสิบเก้าเหลือหกสิบห้า
สิบห้าโอ้พร้อมแล้ว
เนี่ยครับออกโอ้ยออกกำลังกายเล่นกีฬาโอ้โห
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ดู
โอ้โหรู้สึกตื่นเต้นตื่น้เต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ มีกล้ามเลยเว้ย
โอ้กุมารดำมีกล้ามครับ
โอ้ยมีโดนโดนมีโดนยิงด้วย ไอดอลไอดอล
โอ้นี่นี่
อันนี้อันนี้โดนฟันมานะ
โดนยิงโดนยิงพี่โดนยิง
เฮ้ยเบ่งกล้ามโชว์หน่อยฮะมาดำ
วันนี้โดนฟันมาโดนหมอฟันมา
โอ้โหนี่ยังพุงเลยเนี่ย
เบ่งกล้ามโชว์หน่อย นี่
<laughs>
โอ้ราคา
แสดงแสดงว่ามีความพร้อมมาก
ครับ
ในการที่จะเจอกับออสเคโอแล้วเห็นบอกว่านอกจากเสี่ยหนึ่งสิงห์มาวินเนี่ยอุปการะในเรื่องของสถานที่ฟิตซ้อมแล้วเนี่ยซึ่งจริงๆถ้าเกิดมวยมวยกะเลียกะนาดเขาไม่ให้ไปซ้อมที่ค่ายนะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
นะครับอย่างนี้ถือว่ามวยมีเกรดเลยนะ
อ่ามีเกณฑ์แล้วฮะ
อ่ามวยมีเกรดมีระดับเลยนะ
ครับผม
มีอัดฉีดด้วยเหรอฮะ
เห็นว่ามีอัดฉีดขั้นต่ำแสนหนึ่ง
โอ้โห
ตะเภาแก้วมันชนะ
<laughs>
มันชนะอะไรโลโบ้นะมันจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นเลย
เออ มีมีแว่วๆมานะ
แว่วๆมาหนึ่งแสนบาท
แว่วๆมาใช่ครับ
แล้วไปพิจงพิตซ้อมนี่ค่าเทรนนงเทรนเนอร์ก็ไม่ต้องจ่าย
เออ
เสี่ยหนึ่งเป็นคนจัดการให้หมด
เฮียหนึ่งดูแลหมด
มีมีอาชีพหนึ่งแสนบาท
ใช่คือผมก็เข้าใจมุมมองเฮียหนึ่งนะคืออยากจะให้วงการมันคึกคัก
อ่าฮะฮะครับ
อย่างถ้าคู่ผมกับออสเนี่ยได้ชกกันจริงๆผมว่าน่าจะมีคู่แปลกๆคู่อื่นที่หันมา
ครับ อืม
มาชกเหมาะอย่างน้อยนะผมว่าเขาได้สุขภาพแล้ว
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
เขาได้สุขภาพได้ออกกำลังกาย
ครับ
นะฮะแล้วผมว่าเชื่อว่ามีอีกหลายคู่ที่เหมาะสมพี่ป๋องเองก็ได้นะหาคู่เหมาะสมมาพี่ป๋อง
<laughs> ผมต้องมวยไทยอย่างเดียวผมผมเป็นมวยเข่า
เออ จับตีอย่างเดียว
อ่าจับตีอย่างเดียวเลยผมจะสู้เข่าอย่างเดียว
ไว้ไว้ปั้มตีอย่างเดียว
เออ
แต่ผมนี่เหรียญทองสองปีซ้อนนะครับต่อยมวยมวย่สากลนะต่อย
นี
พี่ป๋องนี่คู่น่าจะเยอะนะ
มวยสากล นะครับโอ้ยคนหมั่นไส้ผมเยอะ <laughs> ไม่ต้องห่วง <laughs> ให้จริงๆจังๆเอาให้ผมเก็บแรงไว้เดินดีกว่า
ครับ อ่า
ว่าแต่ว่าอยากจะฝากอะไรถึงออสเคโอไหมฮะ
ก็ถ้ามีโอกาสจริงก็ขอให้เตรียมตัวให้ดี
ครับ
นะครับคืออยากจะสร้างประวัติศาสตร์คือครั้งหนึ่งอ่ะอย่างน้อยเราเป็นผู้บรรยายมวยทำอาชีพเดียวกันมาเป็นเพื่อนกันนะครับสุดท้ายเนี่ยอีกหนึ่งอย่างที่ยังไม่ทำคือต่อยกันจริง
อืม อืมอืม ครับ ต่อยกันจริงๆอ่าต่อยกันจริงๆแล้วแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเกิดต่อยต่อยกันจริงๆแล้วต่อยกันเสร็จแล้วเนี่ยทั้งคู่จะจะไม่ต้องโทรเลขหากันจะไม่ต้องใช้นกพิราบแล้วทั้งทั้งคู่โทรหากันได้ไหมหรือว่าคุยกันได้ไหม
ต่อยกันจริงๆครับ คือ โหคุยคุยทุกอย่างมันมันของผมมันเหมือนเดิมอยู่แล้วแต่ว่าไฟเนี่ยเกิดมาคือผมอยากให้มันมีกระแส
อืม อืมอืมอืม
นะแล้วก็ให้แฟนมวยเข้ามาติดตาม
ครับ
ความจริงมันมีช่องทางที่จะดูเยอะนะพี่ป๋อง
ใช่ครับ
นะทั้งเพจมวยสด
อ่า
อ่าหรือจะมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าหรือช่องทางไหนก็แล้วแต่
ครับผม ก็ก็ก็ใช้สีเสื้ออย่างนี้เลยดีครับขออนุญาตนำเสนอแล้วกันก็ถ้าเกิดกุมารดำก็กุมารดำมวยเด็ดอ่ามวยเด็ด
อืม อ่ามวย
ออสเค
มวยสด
สด
ออสออสมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า
อ่าครับ
กุมารดำก็มวยสด
ใช่
ประมาณนั้นเลยนะครับแล้วก็ทั้งสองเพจนี้ถ่ายทอดสดควบคู่กันไปเลย
ครับ
อู้มันมีอะไรหลายๆหลายๆอย่างที่ที่แฟนมวยต้องดูเลยนะครับคุณแต่ว่าดูคุณมีความกระสันกระเฮียนกระหือรือ
<laughs> ไม่
ที่อยากจะต่อยกับออสเคโอมากเลยนะ
คือพอเราออกกำลังกายอ่ะคนออกกำลังกายจะรู้พี่ป๋อง
มันขั้นเนื้อขั้นตัวมันอยาก
อะดรีนาลีนมันหลั่ง
มันร่างกายมันต้องการความเจ็บปวด
เนี่ยหกโมงเย็นนะผมนั่งไม่ได้แล้วพี่ต้องออกไปวิ่ง
ทำไมฮะ โอ้โห
จริงพี่
ออกกำลังกายมันดีอย่างนั้นเหรอครับ
เห็นเมียเดินอยู่ข้างหน้าต้องไล่เตะพี่
นี่นี่นี่ใช่ไหมฮะ
จริงคือถ้าคนออกกำลังกายแบบจริงจังเขาจะรู้เลย
อืมไม่ที่อยากจะเตะเมียเพราะว่าเพราะเมียคนนี้ที่ทำให้ทะเลาะกันบ้างหรือยังไง
อะดรีนาลีนมันหลั่ง เออ เออก็ก็ได้
นะอ่าก็ก็ ถือว่าจะเป็นคู่มวยที่น่าดูมากๆนะครับแล้วก็
ครับ
ใครจะได้เป็นผู้จัดอะไรทางไหนและกรรมกรกรรมการผมเชื่อว่ามันจะเป็นกระแสที่ดีนะครับที่จะทำให้แฟนมวยหันมาอาจจะเป็นต่อยพระจันทร์ฉายกับโยธินต่อยคู่รองนะครับส่วนทางด้านของออสออสเคโอกับกุมารดำเนี่ยก็ต่อยคู่เอกซะ
อ่า โอ้โหเอางั้นเลยฮะ
โอ้โห
มันถึงจะดูเหมาะสม
เออ
อ่ามันถึงจะดูเหมาะสม
ครับผม
นะครับ อ่ะ ฝาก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 แล้วใช่ไหม
ฝากแล้วพี่
ฝากแล้วใช่ไหมฮะ
จะฝากอีกเขาจะหมั่นไส้เอานะ
ฝากไม่ใช่ฝากฝากถึงแฟนมวยฝากแฟนมวย
ก็ถ้ามีโอกาสเกิดขึ้นจริงก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกัน
ครับผม
นะครับผมก็เต็มที่ครับเราก็ทำร่างกายรอตลอด
ครับ
นะครับ
แต่ไม่ได้โม้นะฮะไม่ได้โม้ตรงที่ว่าเลือกเลยเวทีไหนสนามไหนน้ำหนักไหนเลือกมาเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
อืม ใช่
ค่าตัวผมไม่เอาก็ได้ ใช่ไหมฮะอยากจะต่อยขนาดนั้นเชียวแต่ว่าค่าตัวไม่เอาก็ได้นี่เพราะว่าเพราะว่าตอนนี้มีเสียหนึ่งอัดฉีดหนึ่งแสนแล้ว
ใช่ครับ อ่า ครับ
นะครับถ้าเกิดแพ้ก็ถือว่าได้ได้ออกกำลังกายแล้วก็ที่สำคัญได้สุขภาพด้วยนี่ลดน้ำหนักมาหลายกิโลแล้ว
ใช่ อืม คือถ้าต่อยไฟนี้ผมได้เพื่อนคืนมาผมก็ถือว่าคุ้มนะ
ไอ้
โอ้โห
โอ้โหเว้ย
เออ
มันสำคัญตรงนี้แหละครับนี่แหละครับ
โคตรหล่อเลยเว้ย
เออ
นี่แหละครับมันสำคัญตรงนี้แหละคือเพื่อนกันเนี่ยมันไม่ต้องอะไรมากหรอกนะครับอะไรที่มันรู้สึกว่ามันมี
ใช่ ครับ
เล็กๆน้อยๆมันปล่อยวางได้มันต้องปล่อยวางคนเราอยู่ไม่ถึงร้อยปีก็ตายจากกันไปละตายหายจากกันไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปโกรธไปเกลียดอะไรกันเพื่ออะไรนะครับเดี๋ยวนี้คือนี่คือคลิปในการสัมภาษณ์กุมารดำนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปคุยกับออสเคโอดูว่ามีความพร้อมขนาดไหนถ้าเกิดเกิดขึ้นจริงเนี่ยออสเคโอมีความพร้อมที่จะชกกับกุมารดำมากน้อยขนาดไหนกติกาอะไรเดี๋ยวจะไปคุยกับออสเคโอด้วย
ใช่ครับ ครับ ครับผม
นะครับช่วงนี้ขอบคุณกุมารดำด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับพี่ป๋องครับ